อุ๊ยตะวันทำเป็นเต๊ะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอ่านรู้เรื่องหรือเปล่า
รู้สิ ก็เราหัดอ่านภาษาอังกฤษมาตั้งนานแล้ว แม็กอ่านไม่ออกแล้วสิแบ
เก่งจังเลยนะตะวัน ถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษ ต่อไปจะไปไหน เราก็ติดต่อสื่อสารได้กับคนทั้งโลก
โตขึ้นตะวันอยากเป็นทูตค่ะ จะได้ไปหลายๆประเทศ เลยต้องหัดภาษาอังกฤษไว้
เป็นความคิดที่ดีมากเลยจ้ะตะวัน นักการทูตก็ช่วยเมืองไทยให้เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่โบราณ อย่างในสมัยอยุธยาเราก็มีทูตเก่งๆหลายท่าน
อ๋อ
ทำให้เราสามารถคบหาติดต่อซื้อขายสินค้า ทั้งกับฮอลันดา ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น ทำรายได้เข้าแผ่นดินมากมายเลยล่ะ
ช่วงกษัตริย์พระองค์ไหนของอยุธยาล่ะคะ
อืม ที่ชัดๆก็จะเป็นสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถนั่นแหละจ้ะ
อ๋อเมฆเราไปดูสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถกันเถอะหยิบปากกาออกมาเลย
เอาเหรออืมไปก็ได้
เร็วเข้าเมฆเดี๋ยวไม่ทัน
ตลาดใหญ่ท้ายพระนครย่านในไก่ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
โอ้โหชาวต่างชาติเยอะแยะเลยดูสิเมฆท่าทางขายดีน่าดู
โอ้โอ้ I'm sorry. Please forgive me.
เขาบอกว่าขอโทษนะแก่นแก้วเขาให้นี่มาด้วยแทนคำขอโทษยกโทษให้เขานะ
พวกเอ็งเข้าใจภาษาฝรั่งด้วยหรือ
ไม่เข้าใจหรอกครับเดามั่วๆเนาะตะวัน
ฉันเข้าใจทุกคำเลยย่ะ
พี่ครับพี่ครับพี่เป็นทหารหรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะ แต่ข้าเพิ่งปลดประจำการมากำลังจะกลับบ้านเกิดแล้วล่ะ
ปลดประจำการคือโดนไล่ออกเหรอ
ว้ายในเมฆไม่ใช่นะหมายถึงหมดหน้าที่แล้วตั้งหาก
ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้สมัยพระนเรศวรเกิดศึกสงครามครั้งใหญ่ไพร่พลจึงถูกเกณฑ์ให้ไปรบ จนตอนนี้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขได้ ก็เพราะพระเอกาทศรถท่านทรงเป็นทั้งอนุชาและสหายศึก รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระนเรศวรต่อสู้จนฟื้นคืนเอกราชมาให้เราได้นะเซ
โห บ้านเมืองคงเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ
คงอย่างนั้นแหละ เจ้าชีวิตองค์ใหม่ท่านเร่งฟื้นฟูประเทศ ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประชาชน อย่างพวกข้าก็ต้องไปขึ้นทะเบียนหางว่าวให้รู้ว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนอ้อแล้วที่เจ้าเห็นพวกฝรั่งแขกจีนจามเข้ามาในเมืองเรามากมาย ก็เพราะพระองค์ท่านวางกฎระเบียบการค้าไว้อย่างดี ใครๆก็อยากมาค้าขายกับเรายังไงล่ะ อ่ะ ข้าไปก่อนนะ
ที่พี่เขาเรียกว่าเจ้าชีวิตองค์ใหม่ก็คือสมเด็จพระเอกาทศรถใช่ไหม
ใช่ สมัยนี้ดูมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะ ไม่มีสงคราม กฎก็แก้ไข แถมยังได้ติดต่อกับต่างประเทศ แปลว่า ท่านเจ้าชีวิตต้องทรงงานหนักเพื่อทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความรุ่งเรือง และสงบสุขภายหลังเกิดสงครามแน่ๆ
นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นเพราะแบบนี้อยุธยาก็เลยเจริญรุ่งเรืองก็ได้นะ ฮะฮึบเออ เมืองไทยเราดีจริง มีพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพระปรีชาสามารถ ท่านสู้รบก็ได้ ท่านบริหารก็ได้ การทูตท่านก็เก่ง ประชาชนเราถึงได้อยู่ดีมีสุข สมเด็จพระเอกาทศรถเป็นน้องชายของสมเด็จพระนเรศวร ช่วยกันรบกับศัตรูเพื่อปกป้องอยุธยา เมื่อเป็นพระมหากษัตริย์ต่อจากพี่ชายก็ยังสามารถฟื้นฟูประเทศให้รุ่งเรือง ปลอดสงคราม มีระบบการค้าที่ต่างชาติเชื่อถือ
นี่รูปตอนที่ตะวันไปเที่ยวจังหวัดสระบุรีกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
โอ้ตะวันได้ไปสักการะพระพุทธบาทด้วยเหรอ
ไปกันเถอะตะวัน เราไปดูพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าของจริงกัน พอดีเลย พวกผมก็กำลังจะไปพระพุทธบาทเหมือนกัน
เอ้า หยุดเวียนเถอะพ่อไลให้เด็กนี่ไปด้วยกัน
โอ้โห รอยพระบาทใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ใหญ่กว่าตัวผมอีก
เอาเฮ้ย